บทสวดจุลชยัยยะปกรณ์นโมเมพุทธเตจัสสารตะนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปะสีเทวานา,ายรยะปะละเมสุลาเิรษิพามาตาอินทาัตาตัดตุโลกาคัมภีรักกาสมมตตาโคตงคังคาตาสาพาาัพพมัทยะประสิทธิพะวันตุเตชัยชย,ชยะชัยยะธรณีธรณีอุตติอุตตินัตินัติชยชยะชัยยะก็คนละตนละนิสใยนิไลใสเสนะเมรุรักชาคนละชี ชัยยชยคัมำพีระโสมพีนาเค็นธนาคีปิศาจปูตกาลีชยยชยยะธนิวิตาโลคีชยยชยะสิงคีสุตาธานมุกชาชยยชยยะวรณมุขสัตตาชยยชยะจำปาทินาครากราคันถกชยยชยยะขจจุณนัตตุรงตุประละผู้ชงศีหะพยกตีปาชยยชยยะวโรณมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุลนะสุธินรดีชยยชยะสุขาสุขาชีวีชยยชยยะธารดีตะเรศธาตุชัยยะ ชยะชยธะรมีสามตินตถาชยะยมกลางัญยาภาวัคเชยยะชยะอรมยักเชยยชยะลักเสสุรภุชเตชาชยยะชยะพเมินทกนาชยยชยะราชาธิราชศาชัยชยยชยะปัทวีนสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุรุโลลินเทวาชยยะยะพัมมาสุรัคโขชยยชยนาโควิุนาโควิรุปับโขตันทิมาลวิ อินโตจัเวนะตโยจะกรูเวโรวาลุนปิจัคกิวโยจัปาถึงโหกุมาโลตตาลทัตโกอัฏฐานรสศมหาเทวาสิติตาปัสสะอัทโยอิสินสาวกกาสภาชยะราโมพระวันตุเตชยะธโมตสังโกตัสสัปาโลตชัยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะสดีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชยนะโหตุเตชยะมังขลัง ชยโยปิพุทธศาสิลีมัตโตอายังมล nah สัจจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยัตตถาพมคขนาเมสินโนชยโยปิพุทธศาสิลีมัตโตอายังมลสัจจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยัตตถาอินทคขนาเมสินโนชยโยปิพุทธศาสิลีมัตโตอายังมลสัจจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยัตตถาเทวขนาเมสินโนชยโยปิพุทธศาสิลีมัตโตอายังมลสัจจะปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาทยาตถาสุปนักขณาเมฮสินโนทยกิพุทธศาสสิริมตโตอายังมารสัจปาปิมตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาทยาตถานาคคนาเมฮสินโนทยปิพุทธศาสสิริมตโตอายังมารสัจปาปิมตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาทยาตถาสปมขนาเมฮสินโน เสียมโตโพธิยามมเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุชยมังคะเลอปภราชิตปัญลงเกสีเสบตะวิโขคะเลวิเศเกสสะพุทธานังขคัตโตปโมสติสุนักปัตังสุมังคะลังสุปะพาทังสุโธติตังสุปโนสุโตโตจสุจิตังความจาริสุปัทคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัทคีนังปัทคีนังมโนกรรมังปนิจิเตปัทคีนาปัทคีนาในจัตวาณาลภัณฑเถรปัทคีนี เตอัตตาลทธาสุวิตาอุณหาพุทธศาสนีอโลกาสุวิตาโหตัสสหสเพหิยติภิสุนันโตพโยเยเทวะสิมิทานีทิกตาตีขายุกาสทาหนโตสุกตาหนโตสัพพทาละขันโตสัพพสัตตานังละขันโตชินาสาสนาญากาติปัฏฐานเตสังสเปเบเรนโตมโนละธายุตตะกาลีปวสัตโตวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัตะวเตสังนิวาริโตจัสมัพพทากายาสุขังสิตาสุขังอรหันตุัตธาละหาม บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาสาวัตถยาวิหารติเชตวณิอนาคกพิติกัสสะอารามิตตะโกพระควาพิคุอมันเตสิภิกขโวติพระทันเตติตตเตพิคุพระควาตปัตตาโรสังพระวาเอตัธวตฏะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานาอนุปาทาวาตถาคตานังคีตาวะสาธาตุธรรมะติตะตาธรรมะนิยามตาสเปสังภะรานิจติ ตามตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธตตวอภิสเมตตวะติตติเทเสติปัญญาเปติปัสเปติวิวาลติวิภัตติอุตตนิกโลติสเพสังฆาลานิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสัาธุธรรมะเทตตาธรรมะนิยามตาสเพสังฆาราทุกขาติต่างตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธตตวอภิสเมตตวะติตติเทเสติปัญญาเปติปัสเปติวิวาลติวิภัตติอุตตนิกโลติ สเปสังฆาราตุขาติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังคิตาวะสาัาตุธรรมมัติรตาธรรมานิยามตาสเปธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอะพิสมพุทธิอภิสมเฐิอภิสมพุชิตาวะอะพิสมเฐาวะจิติตเตสติปัญญาเปติปัตเปติวิวะรติวิพัตติอุตานิกรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามาวุต네ัะภะคะวะอัตตมนาเตปิคุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ <c oughs> บทสวดพระเทกาลตาคาถาแปลอติตังนางนวาค่ะเมยานัปฏิกังเขานาคตังบุคคลไม่ควรตามคึดถึงสิ่งที่ล่วงไปด้วยอะไรและไม่พึงผวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตะติตัมปะฮีนัมตังอัปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนัจะโยทำมังตตะตตะวิปัสสติอสังหิลังสังปปังตังวิธรมนุภูเกะ ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะห,หน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ย้อนเยงก่อนแกง,ง,แง,งเขาคนพระคุทธการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปามโกธัญญามารณนังสุเวความเป็นเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นะฮีโนสงังฆลังเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะการปฏิเสนต่อมัตตุลาซึ่งมีเสนามักจะไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันทิตังตังเวพัตเถกะรัตโตติสันโตจิกเตโมนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดทั้งทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวชปัจจเวขณะแปลสัพเพสังขาราอณิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ,จด้วยรูรทมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นระดับไปมีแล้วหายไปสัพเพส,สังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแวะรูรทมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากก็เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพ昙มาหนัตตาสิ่งตั้งหลายทั้งฟองทั้ง ae, ท,ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราตุกหวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณ์นงความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายามริตพังอเราแต่พงตายเป็นแท้วรณะปริโยสารนาเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดล่อชีวิตต่างเมอนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณ์นงเมอเนียตางความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอภิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปะสจาวิญญาณจุดโถอันเก่าทิ้งเสร็จแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอีวะพอดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟือนีิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังทาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาธรรมวิธามิโนมีความเกิดนแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปชิตตวานิโรจนติขันเกิดเแล้วย่อมดับไปเตสังมุปะสมโสโผ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตาวรันตจัสมาทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มรนึสุจมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสานี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมิดจัสมัโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกุสลังกำลังสัพเพหิปเทหิกตังคุณโอนุโมทันโต โูนันโตพนโยเยเทวะอัสเมินธานีอธิกตาตีขายุกาสัทธาหุนโตสุปตาหุนโตตุขาปะมนตันโตมาตาปิตาสุปตาหุนโตตุขาปะมนตันโตสัพเพยาติกาสุปตาหุนโตตุขาปะมนตันโตสัพเพอายติกาสุปตาหุนโตตุขาปะมมุนตันโตสัพเพยาติกาสัพพเเปตาหุนโตตุขาปะมนตันโตสัพเพอาจาริยุปัชัยยะสุปตาหุนโตตุขาปะมนตันโตสัพเพนัคตัสสุปตาหุนโตตุขาปะมนตันโต สัพเพเทวาสุกิตาหุตตกตุคาปะมณตันตุสัพเพสัมมตินังสมิชนตุโวบุวรบูชาหลวงพุทธวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสณีทุเบคาเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะธานีนะภะวันตุโพชิตาสติงการลนเททวิหารมัทะเล เกลาธรรมชาตินามกาตาิกขวัสสารมิกาธนปฏิอุปัสสกาขามาตเถสานิกามาติสลาสัปปนกุตตสกิตาภวันตุเตชะลาผู้ใจเยปิจะอันทสัมภวาสังเจตชะตาอัตบวปปาติกานิยานิกังธพมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกัสักกัลตุสังขยังธทตุติลังสตังสัมโมธรรมธลาตะปุคาลาสังโฆหตุสมโควะหัตยะติหิตายะจะอัมเหระปุตสัตโมสัเพปิตธัรมตาริโน พุทธิณสัมปาปุเนยามัทธมีอริยปาวเวทิเตประสัญนะหุนตัวสเพียปิปานิโนพุทธศาสนาสัมมาทังปาวเวชันโตกาเลเทวปาวัสตุวุทิภาวายสัตตนังสมิทังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังลักขันเตปุตตะกลงเอวังธพเมราชานโอปะชังลักขันตุสัปทาเจวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาตานิทุกะปยาปัตตาตานิปยาสกะปตตาตานิโสกะหุตุสเปียปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาธาตุนัตถันตุสัธยาสีลังลักันตุสัพปทาภาวนาพิรตตาหุตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาหุตุสัพพังสุมังคะลังลักันตุสัพปเทวตาสัพพุทธานุภาวนัสติหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพปเทวตาสัพพสังมานุภาวนัสติหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพปเทวตาสัพพสังฆานุภาวนัสติหุตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปพตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานจะเตชนะละขังพะรนามิสปะโสสัพเพพุทธาภรปพตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานจะเตชนะละขังพนามิสปะโสสัพเพพุทธาภรปพตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานจะเตชนะละขังพนามิสปะโสสัพเพพุทธาภรปพตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานจะเตชนะละขังพนามิสปะโสสัพเพพุทธาภรปพตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานจะเตชนะละขังพนามิสปะสโซ สัพเพพุทธาภรพปัตตาปัจเจกานันตะยังพระลังกานันตะเตชะนัลละขังขนามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพปัตตาปัจเจกานันตะยังพระลังกานันตะเตชะนัลละขังขนามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพปัตตาปัจเจกานันตะยังพระลังกานันตะเตชะนัลละขังขนามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพปัตตาปัจเจกานันตะยังพระลังกานันตะเตชะนัลละขังขนามิสัพปโส โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าเที่ยวไหวเป็นพระราชสิพนธ์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาไลขอรับทรงมุกุศลนี้จงเป็นทรัพย์ประเสริฐมนแก่ข้าพเจ้าแข้วครับปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงและจิริมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรคำว่าไม่อดอยากได้โดยกำเนิดจากข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีความสามารถที่จะตั้งมั่นในพระองสอนองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารมงกาาาิตนน อีกทั้งขอเทียบเท่าทั้งหลายผู้ได้รับพุทนาศาสนาด้วยการใน้บุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมร้างคุณภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุผลคุณภาพปิดตายยอดเศรษฐนักฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุคลนักปริษัสิ่งอวบนิจตระดั้จัดสร้างเพื่อนให้เปี่ยมโดยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธาตระห่าพศักดิ์สิทธิ์อานเลยผลนี้เป็นสิ่งมงคลแก่เพื่อความและบูชาทุกประการเทอด